หยุดเดี๋ยวนี้เลยครับ ได้โปรด หยุดการกระทำนั้นเดี๋ยวนี้เลย คุณกำลังถือชิ้นแตงโม กินเนื้อแดงหวานฉ่ำจนหมด แล้วเตรียมจะโยนเปลือกขาวๆทิ้งลงถังขยะใช่ไหมครับ ถ้าคำตอบคือใช่ ผมต้องขอบอกความจริงที่จะทำให้คุณตกใจ หรืออาจจะเสียดายสุดๆในวินาทีนี้เลย คุณไม่ได้กำลังทิ้งขยะนะครับ แต่คุณกำลังทิ้งยาอายุวัฒนะจากธรรมชาติ ทิ้งยาดีที่ธรรมชาติมอบให้เป็นพิเศษเพื่อดูแลหัวใจและสุขภาพท่านชาย สิ่งที่ใครๆเปรียบเปรยว่าเป็นไวอากร้าธรรมชาติชั้นเลิศ ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิดหรอก ไอ้เจ้าเปลือกสีขาวจืดชืด แข็งๆ ที่คุณมองว่าเป็นของเหลือทิ้งมานานหลายสิบปีนั่นแหละ คือกุญแจทองที่จะเปิดประตูสู่สุขภาพ ช่วยทะลวงลมปราณ ขยายหลอดเลือด และปลุกความเป็นชายให้กลับคืนมา โดยไม่ต้องเสียเงินซื้อยาแม้แต่บาทเดียว วันนี้ผมจะเปิดเผยความลับสุดยอดเกี่ยวกับขยะทองคำชิ้นนี้ และผมสัญญาว่าหลังจากฟังจบ มุมมองของคุณที่มีต่อแตงโมจะเปลี่ยนไปตลอดกาล แต่เดี๋ยวก่อนครับ ก่อนที่เราจะเจาะลึกความลับของเปลือกแตงโม ผมมีของขวัญพิเศษสุดๆ มอบให้แฟนคลับตัวยงของช่องเรา นั่นคือคู่มือ Exclusive 30 สูตรน้ำผักผลไม้ และอาหารเป็นยาจากของเหลือในครัว เพื่อฟื้นฟูหลอดเลือด ผมตั้งใจเรียบเรียงขึ้นมาจากงานวิจัยโภชนาการล่าสุดสำหรับผู้สูงวัยโดยเฉพาะ แจกให้ฟรีครับ แต่ผมจะบอกวิธีรับของขวัญนนี้ในช่วงท้ายคลิปเท่านั้น ดังนั้นดูให้จบนะครับ ส่วนตอนนี้เพื่อช่วยกันกระจายข่าวสารสุขภาพนี้ไปถึงเพื่อนฝูง และคนที่เรารักที่กำลังกังวลเรื่องความดันและโรคหัวใจ ช่วยกันกดไลค์คนละ 1 ครั้ง ที่ใต้คลิปนี้ให้ผมหน่อยครับ เพียงแค่ปลายนิ้วของคุณ ก็อาจช่วยชีวิตผู้คนมากมายข้างนอกนั้นได้ ผ่านระบบแนะนำของ YouTube ครับ เอาล่ะ กลับมาที่แตงโมในมือคุณกันต่อ ปกติเรามักจะเลือกกินแต่เนื้อแดง เพราะมันหวาน ฉ่ำน้ำ และหอมชื่นใจ ก็เข้าใจได้ครับ แต่จากการวิเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์อาหารเชิงลึก เรากำลังทำเรื่องผิดพลาด และสิ้นเปลืองอย่างมหันต์ คุณรู้ไหมครับว่าในโลกของสารอาหารจากพืช มีกรดอะมิโนชนิดหนึ่งที่ล้ำค่ามากๆ ชื่อว่า Citrulline Citrulline จำชื่อนี้ไว้ให้ดีนะครับ Citrulline นี่แหละคือพระเอกในเรื่องราวสุขภาพของเราวันนี้ เรามักเข้าใจผิดว่าสารอาหารดีๆ อยู่ที่เนื้อแดงหมด แต่เปล่าเลยครับ ความจริงที่น่าตกใจคือปริมาณ Citrulline ในเปลือกสีขาวของแตงโมนั้น มีมากกว่าในเนื้อแดงถึงหลายเท่าตัว แล้ว Citrulline คืออะไร ทำไมผมถึงยกย่องมันขนาดนี้ ผมจะอธิบายให้เข้าใจง่ายที่สุด โดยไม่ต้องใช้ศัพท์แพทย์ให้ปวดหัว ลองจินตนาการว่าระบบหลอดเลือดในร่างกายคุณเหมือนท่อน้ำขนาดใหญ่ที่โยงใยไปทั่ว ตอนเราหนุ่มๆ ท่อน้ำพวกนี้ยังยืดหยุ่นดี เลือดไหลผ่านสะดวกเหมือนสายน้ำในฤดูใบไม้ผลิ แต่พออายุมากขึ้น บวกกับไขมันและการกินอยู่ที่ไม่ดี ท่อน้ำพวกนี้เริ่มแข็งตัว ตีบแคบ เหมือนท่อน้ำเกาะที่มีสนิมเกาะ ทำให้หัวใจต้องทำงานหนักเพื่อปั๊มเลือด ส่งผลให้ความดันโลหิตสูง และที่อันตรายกว่านั้นคือ เสี่ยงต่อเส้นเลือดในสมองแตกหรือตีบ และนี่คือจังหวะที่ Citrulline ในเปลือกแตงโม จะปรากฏตัวในฐานะฮีโร่ผู้เงียบขรึม เมื่อคุณกินเปลือกขาวนี้เข้าไป ผ่านกระบวนการย่อยอาหาร ตับและไตของคุณจะร่ายเวทมนต์ทางเคมีที่น่าทึ่ง โดยเปลี่ยน Citrulline ให้กลายเป็นกรดอะมิโนอีกตัวที่ชื่อว่าอาร์จินีน อาร์จินีน และจากอาร์จินีนา ร่างกายจะผลิตก๊าซชนิดพิเศษที่เรียกว่าไนตริกออกไซด์ ไนตริกออกไซด์ ฟังดูเหมือนเคมีอุตสาหกรรม แต่อย่ากังวลไปครับ นี่คือก๊าซแห่งชีวิตในร่างกายคุณไนตริกออกไซด์ทำหน้าที่เหมือนตำรวจจราจรผู้เก่งกาจคอยสั่งการให้กล้ามเนื้อเรียบรอบหลอดเลือดคลายตัว ผ่อนคลายลง ผลลัพธ์คืออะไร หลอดเลือดของคุณจะขยายตัวกว้างขึ้น เลือดไหลเวียนได้แรงและสะดวกขึ้น แรงดันที่กระทำต่อผนังหลอดเลือดก็ลดลง นี่คือกลไกการลดความดันโลหิตแบบธรรมชาติ โดยไม่ต้องพึ่งยาเคมีในทันที แต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นั้น ทำไมเขาถึงเรียกเปลือกแตงโมว่า ไวอากร้าธรรมชาติ ตรงนี้คุณผู้ชาย โดยเฉพาะคุณอาคุณลุงที่มีปัญหาเรื่องนกเขาไม่ขัน ต้องฟังให้ดี กลไกการแข็งตัวของผู้ชายขึ้นอยู่กับเลือดที่ถูกปั๊มเข้าไปในเนื้อเยื่อ เมื่อหลอดเลือดตีบตันตามวัยหรือโรคภัย เลือดไปเลี้ยงไม่พอ นั่นคือสาเหตุของความเสื่อมสมรรถภาพ ยาไวอากร้าทำงานโดยช่วยเสริมฤทธิของไนตริกออกไซด์เพื่อขยายหลอดเลือด และเชื่อไหมครับว่า Citrulline ในเปลือกแตงโมก็ทำหน้าที่แบบเดียวกันเป๊ะ คือช่วยกระตุ้นการสร้างไนตริกออกไซด์ตามธรรมชาติ ในปี 2011 มีงานวิจัยตีพิมพ์ในวารสารระบบทางเดินปัสสาวะของสหรัฐ ระบุว่าการทาน Citrulline สกัดจากแตงโม สามารถช่วยปรับปรุงความแข็งตัวในชายที่มีปัญหาหย่อนสมรรถภาพทางเพศ ระดับอ่อนๆได้ มันอาจจะไม่รุนแรงและเห็นผลทันตาเหมือนยาแผนปัจจุบัน แต่มันปลอดภัย ยั่งยืน และไม่มีผลข้างเคียงอันตราย มันช่วยกู้ความมั่นใจของชายชาตรีกลับมาอย่างเงียบเชียบ แต่ทรงพลัง ลองคิดดูสิครับ แทนที่จะต้องแอบกินยาเม็ดสีฟ้าด้วยความกังวลเรื่องผลข้างเคียง คุณแค่ใช้ประโยชน์จากอาหารอร่อยๆ ราคาถูกที่มีอยู่ในครัว นี่ไม่ใช่เรื่องวิเศษหรอครับ อย่างไรก็ตาม ประโยชน์ของเปลือกแตงโมไม่ได้หยุดแค่เรื่องของผู้ชายหรือความดัน มันยังเป็นนักรบพิทักษ์ไตที่ยอดเยี่ยมอีกด้วย เปลือกขาวนี้มีน้ำเยอะ และมีฤทธิ์ขับปัสสาวะตามธรรมชาติ สำหรับผู้สูงอายุที่การทำงานของไตเริ่มถดถอย การขับของเสียแย่ลง การกินเปลือกแตงโมจะช่วยเพิ่มการขับปัสสาวะ ชะล้างตะกอน ลดภาระของไต และที่สำคัญคือ ลดความเสี่ยงการเกิดนิ่วในไต เหมือนคุณได้ล้างไส้กรองของร่างกายทุกวันเลยครับ ยังไม่หมดนะครับ ถ้าคุณเป็นคนปวดเมื่อยกล้ามเนื้อบ่อยๆ หรือเป็นตะคริวตอนกลางคืน เปลือกแตงโมก็คือผู้ช่วยชีวิตคุณ Citrulline ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าช่วยลดอาการปวดกล้ามเนื้อหลังออกกำลังกาย และเพิ่มความทนทาน นักกีฬาอาชีพต้องเสียเงินเป็นพันเพื่อซื้ออาหารเสริม Citrulline ในขณะที่คุณกำลังจะโยนมันทิ้งถังขยะ ช่างเป็นการสูญเสียที่น่าเสียดาย จริงๆ ใช่ไหมครับ ตอนนี้ผมเชื่อว่าในหัวคุณคงมีคำถามใหญ่ผุดขึ้นมาว่า ฟังดูดีนะ แต่ไอ้เปลือกขาวๆนั่นมันจืดชืด แข็งโป๊ก จะกินเข้าไปได้ยังไง จะให้มานั่งแทะเหมือนกระต่ายเหรอ ผมเข้าใจความกังวลนั้นครับ อาหารจะเป็นยาได้ต้องอร่อยปากด้วย ถ้าบังคับให้กินของที่กลืนไม่ลงทุกวัน ต่อให้ดีแค่ไหนก็คงถอดใจเร็วๆ นี้ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวนี้เลย ผมจะแนะนำวิธีปรุงเปลือกแตงโม ให้กลายเป็นเมนูสุดยอด อร่อย ไม่แพ้ภัตตาคาร แต่ยังคงสรรพคุณทางยาไว้ครบถ้วน วิธีที่ง่ายที่สุด เร็วที่สุด สำหรับคนไม่มีเวลาหรือฟันไม่ดี คือการทำน้ำผลไม้ครับ ให้คุณปอกเปลือกสีเขียวแข็งๆชั้นนอกสุดออก ย้ำนะครับ เปลือกเขียวเข้มด้านนอกมันแข็งและย่อยยาก เราจะเอาเฉพาะส่วนเนื้อสีขาวหนาๆที่อยู่ระหว่างเปลือกเขียวกับเนื้อแดง พอได้เนื้อขาวมาแล้ว หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่เครื่องปั่นหรือเครื่องสกัดน้ำ เพื่อเพิ่มรสชาติและสรรพคุณ ให้ปั่นรวมกับแอปเปิลสักลูก หรือสับปะรดสักหน่อย ความหวานของแอปเปิลและสับปะรดจะกลบความจืดของเปลือกแตงโม กลายเป็นน้ำผลไม้รสชาติดี ดื่มแล้วสดชื่น ดื่มแก้วนี้ตอนเช้าเท่ากับคุณเติม Citrulline ปริมาณมหาศาลเพื่อสตาร์ทเครื่องยนต์หัวใจสำหรับวันใหม่ แต่ถ้าคุณอยากได้กับข้าวที่กินกับข้าว สวยร้อนๆ กรุบกรอบ เคี้ยวเพลิน กินแล้วติดใจ ลองทำเมนูยำเปลือกแตงโม ดูครับ เป็นเมนูบ้านๆ แต่อร่อยเด็ด วิธีทำคือ เอาเปลือกขาวมาหั่นบางๆ หรือขูดเป็นเส้นยาวๆ จากนั้นโรยเกลือนิดหน่อย ขยำเบาๆ แล้วทิ้งไว้สัก 15 นาที ขั้นตอนนี้จะช่วยให้เปลือกแตงโมคายน้ำและกรอบขึ้น ครบ 15 นาทีแล้ว ล้างด้วยน้ำต้มสุกที่เย็นแล้ว บีบน้ำออกให้แห้ง จากนั้นนำมาคลุกกับน้ำยำรสเปรี้ยวหวาน ใส่กระเทียมสับ พริก ถั่ว ลิสงคั่วตำ และผักหอมอย่างผักชีฝรั่งหรือใบสะระแหน่ จะใส่กุ้งลวกหรือหมูสามชั้น สไลด์บางๆเพิ่มความเข้มข้นก็ได้ เวลาเคี้ยวยำคำนี้ คุณจะรู้สึกถึงความกรุบกรอบในปาก รสเปรี้ยวเผ็ดเค็ม หวานกลมกล่อม ไม่รู้สึกเลยว่ากำลังกินขยะของแตงโม อร่อยกว่าส้มตำหรือยำผลไม้ทั่วไปที่คุณเคยกินซะอีก อีกเมนูที่ยอดเยี่ยมไม่แพ้กันคือเปลือกแตงโม ผัดกระเทียมหรือผัดเนื้อวัว คุณจัดการเปลือกแตงโมเหมือนเวลาจะผัดฟักหรือน้ำเต้า เจียวกระเทียมให้หอม ใส่เนื้อวัวลงไปผัด เร็วๆ แล้วตักพักไว้ ใช้กระทะใบเดิม ใส่เปลือกแตงโมหั่นชิ้น ลงไปผัด พอเปลือกแตงโมเริ่มสุก แต่ยังกรอบอยู่ เทเนื้อวัวกลับลงไปผัดรวมกัน ปรุงรสตามชอบ โรยต้นหอมและพริกไทย เมนูนี้กินกับข้าวสวยร้อนๆ เจริญอาหารสุดๆ ความหวานอ่อนๆของเปลือกแตงโมเข้ากันดีกับรสเข้มข้นของเนื้อวัว เป็นรสชาติที่ลงตัวจนลืมไม่ลง และที่สำคัญที่สุด คุณกำลังทานยาบำรุงหลอดเลือดโดยไม่รู้ตัว ผมขอแชร์ เคล็ดลับเล็กๆให้แม่บ้านที่กำลังดูคลิปนี้ด้วย เปลือกแตงโมเอามาทำแกงจืดได้นะครับ จะต้มซี่โครงหมู หรือแกงจืดกุ้ง ใส่เปลือกแตงโมแทนฟักเขียว น้ำซุปจะหวานหอมสดชื่น เหมาะมากสำหรับวันที่อากาศร้อนอบอ้าว หรือเวลาผู้สูงอายุรู้สึกอ่อนเพลีย เบื่ออาหาร อย่างไรก็ตาม ถึงเปลือกแตงโมจะดีแค่ไหน ผมต้องขอเตือนด้วยความห่วงใยเพื่อให้ปลอดภัยต่อสุขภาพของคุณที่สุด เราเป็นผู้บริโภคที่ฉลาด เราต้องฟังหูไว้หูและวิเคราะห์ ข้อแรก แหล่งที่มาของแตงโมสำคัญมาก เปลือกคือส่วนที่สัมผัสสิ่งแวดล้อมโดยตรง และน่าเศร้าที่มันเป็นส่วนที่สารเคมีตกค้างมากที่สุด ถ้าคนปลูกไม่ระวัง ดังนั้นเพื่อความสบายใจ พยายามเลือกซื้อแตงโมจากแหล่งที่เชื่อถือได้ มีใบรับรอง หรือถ้าเป็นออร์แกนิกได้ยิ่งดี ก่อนปรุงอาหารต้องล้างเปลือกให้สะอาดที่สุด หรือแช่น้ำเกลือ ใช้แปรงขัดผิวนอกก่อนปอกเปลือกเขียวทิ้ง ข้อ 2 ถึงเปลือกแตงโมจะช่วยลดความดัน แต่ถ้าคุณเป็นคนความดันต่ำอยู่แล้ว หรือท้องไส้ไม่ค่อยดี ระบบย่อยไม่แข็งแรง ก็ไม่ควรกินเยอะเกินไปในคราวเดียว อะไรที่มากเกินไปก็ไม่ดี ให้เริ่มจากปริมาณน้อยๆ ดูปฏิกิริยาของร่างกาย และโดยเฉพาะผู้ป่วยโรคไตระยะรุนแรงที่ไตทำงานไม่ไหว และต้องจำกัดโพแทสเซียม ต้องปรึกษาแพทย์ก่อนบรรจุเมนูนี้ในมื้ออาหารประจำวัน เพราะในแตงโมก็มีโพแทสเซียมอยู่บ้างครับ ข้อ 3 อย่ามองว่ามันเป็นยาวิเศษที่รักษาได้108โรคในทันที ถ้าคุณกินยาลดความดันหรือเบาหวานตามที่หมอสั่งอยู่ ห้ามหยุดยาเอง แล้วหันมากินแต่เปลือกแตงโมเด็ดขาด ให้มองว่ามันเป็นโภชนบำบัด เป็นตัวช่วยเสริมที่เดินไปพร้อมกับการรักษาทางการแพทย์เพื่อให้ผลลัพธ์ดีที่สุด สุขภาพคือการเดินทางระยะยาว ไม่ใช่วิ่งระยะสั้น เราต้องอาศัยความสม่ำเสมอและหลักวิทยาศาสตร์ครับ มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่ผมอยากเล่าให้ฟัง เกี่ยวกับคุณลุงฮุง แฟนคลับตัวยงของช่องเรา ลุงฮุงอายุ 68 ปี เป็นความดันโลหิตสูงมา 5 ปี และเรื่องบนเตียงก็จืดจางไปนานแล้ว ลุงแกเล่าว่าแกรู้สึกขาดความมั่นใจและเศร้าหมอง รู้สึกเหมือนตัวเองแก่ชราไร้ค่า หลังจากฟังผมแชร์เรื่องเปลือกแตงโม ลุงแกก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง แต่เพราะคนป่วยย่อมหาที่พึ่ง แถมเห็นว่ามันราคาถูกและทำง่าย ลุงเลยให้ภรรยาลองทำยำเปลือกแตงโม และน้ำคั้นเปลือกแตงโมให้กินทุกวัน และคุณรู้ไหมครับ หลังจากผ่านไป 2 เดือน ลุงส่งข้อความมาหาผมที่ทำเอาผมดีใจจนน้ำตาซึม ลุงอวดว่าค่าความดันของลุงคงที่ขึ้นมาก หมอถึงกับพิจารณาลดขนาดยาให้ แต่สิ่งที่ลุงดีใจที่สุดคือความรู้สึกกระปรี้กระเปร่าที่กลับคืนมา ตื่นเช้ามา แล้วรู้สึกตัวเบา สดชื่น และความสัมพันธ์กับภรรยาก็กลับมาหวานชื่นกว่าเดิม ลุงบอกว่ารู้งี้กินเปลือกแตงโมมาตั้งหลายสิบปีแล้ว ไม่น่าทิ้งให้เสียของเลย เรื่องของลุงฮุ้งเป็นเครื่องพิสูจน์ที่มีชีวิตชีวาที่สุดว่า บางครั้งทางออกของสุขภาพก็ซ่อนอยู่ในสิ่งเรียบง่ายที่เรามองข้ามไป ทุกท่านครับ ธรรมชาติไม่ได้สร้างอะไรมาให้เป็นส่วนเกิน ทุกส่วนของผักผลไม้มีภารกิจทางโภชนาการของมัน การที่เราทิ้งเปลือกแตงโม ก็เหมือนเราปอกเปลือกแอปเปิล เปลือกองุ่น หรือทิ้งเม็ดขนุน เรากำลังทิ้งของขวัญล้ำค่าจากผืนดิน ผมหวังว่าหลังจากจบวิดีโอนี้ ทุกครั้งที่คุณหยิบแตงโมขึ้นมา คุณจะมองมันด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป สายตาที่เห็นคุณค่าและความเข้าใจ เปลี่ยนครัวของคุณให้เป็นร้านยาธรรมชาติ ที่อาหารคือยา และยาก็คืออาหาร เอาล่ะครับ เรามาสรุปประเด็นสำคัญที่คุณต้องจำให้ขึ้นใจในวันนี้กัน 1. อย่าทิ้งเปลือกขาวแตงโมอีกต่อไป เพราะมันคือคลังแสงของ Citrulline ที่มีมากกว่าในเนื้อแดง 2. Citrulline เปลี่ยนเป็นไนตริกออกไซด์ช่วยขยายหลอดเลือดลดความดัน และช่วยเรื่องสมรรถภาพท่านชาย สมฉายาไวอากร้าธรรมชาติ 3. มันยังช่วยขับปัสสาวะ ล้างพิษไต และลดอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ 4. จงปรุงมันเป็นเมนูอร่อยๆ อย่างน้ำผลไม้ ยำ ผัด หรือแกงจืด เพื่อรับประโยชน์ทุกวัน 5. อย่าลืมล้างให้สะอาด เลือกแหล่งที่ปลอดภัย และฟังเสียงร่างกายตัวเอง และตามสัญญาที่ให้ไว้ตอนต้นคลิป ผมไม่เคยลืมของขวัญสำหรับคนที่อดทนรอจนจบ เพื่อรับคู่มือ 30 สูตรน้ำผักผลไม้ และอาหารเป็นยาจากของเหลือในครัวเพื่อฟื้นฟูหลอดเลือด ซึ่งในนั้นมีวิธีทำยำเปลือกแตงโมสูตรยาแบบละเอียด และความลับอื่นๆ จากเม็ดอะโวคาโด เปลือกส้ม ไหมข้าวโพด ให้คุณทำตามกติกาง่ายๆ นี้ครับ พิมพ์คอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ว่า ฉันต้องการเมนูย้อนวัย จำไว้นะครับ พิมพ์ให้ถูกว่า ฉันต้องการเมนูย้อนวัย แล้วทีมงานของผมจะส่งของขวัญชิ้นนี้ให้ถึงมือคุณฟรีทันที นี่คือความตั้งใจที่ผมมอบให้ชุมชน เพื่อให้ทุกคนมีสุขภาพดีได้ โดยไม่ต้องสิ้นเปลือง อย่าลืมนะครับ นกนางแอ่นตัวเดียวไม่อาจสร้างฤดูใบไม้ผลิได้ ช่วยผมแชร์วิดีโอนี้ไปที่ Facebook ส่งให้เพื่อนญาติพี่น้อง โดยเฉพาะหนุ่มๆ ในบ้านคุณ ให้เขารู้ว่าเขากำลังถือของดีอยู่ในมือ แต่ใช้ไม่เป็น และถ้าคุณยังไม่ได้กดติดตาม กดปุ่มสีแดงและรูปกระดิ่งข้างๆ ไว้เลยครับ จะได้ไม่พลาดวิดีโอสุขภาพ ผู้สูงอายุที่ผมจะนำเสนอทุกสัปดาห์ กำลังใจจากพวกคุณคือแรงผลักดันที่สำคัญที่สุด ให้ผมทำหน้าที่นี้ต่อไป ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง แจ่มใส และพบความสุขในอาหารมื้อธรรมดาทุกๆวัน สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า